สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมตะกร้อนะครับ ซึ่งก็ผมได้เล่นหลายครั้งแล้วแต่ว่า ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคนเล่นสักเท่าไหร่ โตโอเค ง่ายๆมาก ง่ายๆ นี้ก็บล็อกเอา อ่าเลือก ผิดพลาด นี่ไงแล้วปรึบปรับ การ เซฟด้วย บล็อกกัน เอ้ยนี่ เอาให้ได้ โอ้ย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  เอ้ยเกือบสำเร็จไปแล้ว เกือบสำเร็จเสียแล้ว เร็วเอา สำเร็จพยายามเอา พยายามเอาให้ได้พยายามเอาให้ได้ จังหวะนี้คือเตาเอา ขั้นตอนไปเลยทีนี้ด้วย ได้ผมเก่งอยู่แล้วผมเก่งอยู่แล้วเกมนี้ตึงอยู่แล้ว ตึงร่วมการแข่งขัน โอ้โหการเตะนี่คือแบบศูนย์เลยเนี่ย สปีดนี่คือหนึ่งเลย การกระโดดคือ สองเลยการกระโดดคือสองเนี่ยนะ แบบไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ไอ้นี่พลังเตะน้อยแต่ว่า คนเนี่ยพลังไม่น้อยนะ เออนี่โตมาโตมาแล้วโตอีกโอ้โหแล้วโตอีกโอ้โหแล้วอาเวียงค่ะขึ้นหนึ่ง เออนี่ไปแล้วอา ง่ายซะเหลือเกิน โอ้โหแล้วเอ้ยเยอะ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  เยอะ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  เฮ้ยเออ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  สี่สองครับสี่สอง เดี๋ยวนี้ก็เตะได้เลยนี่โอ้โห โอ้โหแล้วปัง ปังแล้วปังเอา เปิดไปแล้วจังหวะนี้เอาสวนกลับอ้าว กลับไม่ได้สวนไม่ได้สวนไม่ได้ เอาเย่ ห้าต่อสี่ yes ยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ บ้านกลับบ้านดีกว่า โอ้โหโอ้โหคือแบบมันแย่มาก การที่ผมทำ พลังเตะความเร็วก็ โดด ความทนทานโหความเร็วนี่สองเลย สี่เลยนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบกว่า การซื้อ yes พลังเตะไม่ค่อยมีไม่เป็นไร พลังเตะไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไรนะฮะ นี่แหละ ตัว เสื้อตัวนี้ กางเกงตัวนี้ แล้วตัวนี้ ตัวนี้ลูกบอลตัวนี้ นี่ตัวนี้ สีปากตะกร้อมันต้องลูกบอลตัวนี้ แดงขาวแดงขาวแบบนี้ พรสวรรค์ต้องมีพรสวรรค์ต้องมี เดี๋ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่พรสวรรค์นะ เวลาโดยประมาณที่จะหาคู่ มัน พลังตินี่คือสี่เลยพลังติคือสี่เลย เตะไปเปิดจังหวะนี้คือปังบอกได้เลย ความเร็วความเร็ว ความเร็วไงอะ ความเร็วไง มันจะโกงเกินไปมันจะโกงเกินไปเอ้า อู้หู แล้วเปิดไปลูกนี้เปิดมาปุ๊บแล้วลูกนี้ชิปมาโอ้โห ง่ายจัด แล้วเปิดมา นี่เปิดแล้วอ้าวไม่ข้ามเน็ต ไม่ข้ามนะไม่ข้ามไม่ข้าม อ้าวมันเป็นการโมงซะงั้น เออ เอายาว เออ แล้วปังไว้ ลูกนี้เรามาต่อแล้วไปหลังอ้าว แล้วปัง เออ จังหวะนี้มาต่อเร็วเร็วเร็วสัตว์แล้วสัตว์ได้ต่อโอ้ yes yes เจ็ดต่อสองกันไปพี่น้อง เจ็ดต่อสองเยี่ยม ได้เจ็ดต่อสองนะพี่น้อง เจ็ดต่อสอง เจ็ดต่อสอง
ปิดหน้าต่างหน่อย อืม แล้ว กระดาษเดี๋ยวนี้ไปไหนเนี่ย
โอเคครับก็ ฝั่งตรงข้ามก็แพ้ไปดีครับด้วยคะแนนเจ็ดต่อสองโอ้โห ฝั่งตรงข้ามนี่เลยเหรอกันเป็นเลนทีเดียว ฝั่งเรานี่คือแบบไม่ไล่เหลอเลยคือแบบจี๊บจี๊บนะครับฝั่งเราจี๊บ อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่จี๊บจี๊บมาเถอะเพราะเราจี๊บจี๊บ มาเถอะเพราะเราคือแบบ จี๊บจี๊บอยู่แล้วอ้าวฮะเป็นไง เป็นไงลูกเมื่อกี้ เป็นยังไง เอาจะ ก็พลาดกันได้กดผิด กดผิดเมื่อกี้กดเพจ ปังไป ลูกนี้ลงมาเอ้าอ้า จานเลย เกมนี้สร้างยังไงเนี่ยจาน เอาโอ้โห ในโมงครับโค โคดีโพด เออ ชิปมาแล้วอืม อ๋อถ้าเมื่อกี้ไม่ได้นะเพราะมันเด้งใส่กระจก คือแบบโทษเกมเลยนะที่สร้างกระจกอ่ะ อืมยังได้อยู่ ยังครองชัยชนะเกมนี้รู้สึกเกมนี้จะเป็นชัยชนะ มีหวังมีหวังอยู่มีหวังอยู่ มีหวังอยู่มีหวังอยู่ ไอ้ ยังมีหวังอยู่แต่มึง ยังมีหวังอยู่ไหมไม่มีแล้วหวังอ่ะ อาจารย์เออผมควรจะชนะแล้วแต่อาจารย์แต่จารย์เนี่ยแหละอะไรอาจารย์ผมบอกแล้วไม่ใช่หรอ จารย์เนี่ยจารย์ จานล่อนเลยมั้งเนี่ย ไปเปิดไป แล้วฝั่งนี้มาอ้าวกดผิด แล้วปัง แล้วมาต่อปัง จิบจิบใจใจ ลูกนี้กินเลย แล้วลูกนี้ก็มาบล็อกเลยแล้ว แล้วแล้วลูกนี้โอ้โห แล้วเตะไป นี่ เตะมาแล้วเตะเกิน yes yes โอเคเปิดไป เปิดมาแล้วเขาเปิดมาโอ้โห แปดนาทีแล้วแปดวิแล้วนะ แปดวิแล้วนะ แปดวิแล้วนะอ้าย ยังตีเสมอได้ เฮ้ยเอาเอาได้แล้วเอ้ย yes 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 oh yes yes สี่ต่อสาม โอ้สี่ต่อสาม โอ้โหสี่ต่อสามนะครับพี่น้องสี่ต่อสาม สี่ต่อสามสี่ต่อสาม สี่ต่อสามนิ่ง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  นิ่ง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  นิ่ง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  เอ๊ะ อืมจิบจิบจิบใจ หุยอ่าฟาดลงเลยฟาดเลย จับฟาดเลยนะตะกร้อ ขอให้จับฟาดนะจ้าจับฟาดนะจ้าอ่า อาจารย์เอ้ยมันต้องโดนเข่าไหม มันต้องแบบเออ เอาชิปไว้โอ้โห บล็อกไม่ได้จารย์ ผมบล็อกนะจารย์ผมไม่ได้แปลก ผมไม่ได้แปลกอ้าเจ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 ้า จริงจังงูเสาจีจิงชง ชิงชอง ปุ้งปุ้งก็ แล้วเตะแรงที่สุด แล้วบอกเลยไอ้ยา สี่ต่อสาม อุ๊ พัง พลังเตะคือสาม พลังเตะน่าจะเตะทะลุนรกแน่นอน พลังเตะนี่น่าจะเตะทะลุนรกเลยนะ เตะน่าจะเตะทะลุนรกเลยนะ ต้องมีความเร็วที่ดีนะครับไม่งั้นนะถอยหลังไม่ทัน ไปครับไปเตะมาเว้ยได้อยู่โอ้โห โอ้โห เสริมพลังเตะมาปุ๊บคือกดผิดปั๊บ เฮ้ยได้อยู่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  ได้อยู่แล้วได้อยู่นี่ โอ้ปัง โอ้ พลังเตะคือแย่มาก พลังเนี้ย ชิปไปเอ้า โอ้โหมันมีระเบิดแบบเนี้ย อุ๊ยปัง นี่ จะเตะเดี๋ยวมันมอง อายาปองอายาปองอายาเอ้า มันเด้งโดนเชือกอ่ะต้องมิดชิดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่า มันหนูแล้วเรียบร้อยเลย แล้วเรียบร้อยเออ เออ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  ห้าต่อสองพี่น้อง ชนะเรื่อยๆเลยพี่น้องชนะเรื่อยๆเลยแพ้แบบเดียว มาพี่น้อง โอ้ ความเร็วเข้าสู่เลยนะ แสดงว่าเตะช้าแน่ ไอ้โอ้โห อืมอืมอืม อ้าว ตัวหนูมีแค่แดดอ้า ธรรมดาได้ที่ไหนอ่ะ ธรรมดาได้ที่ไหนอ่ะ อาจจะอ๋อธรรมดาได้ที่ไหน ธรรมดาได้ที่ไหน อ่ะโอ้โห สวนเลยแล้วสวนอีกทีไม่ได้ อายโอ้โอ้ จาน หัวผมก็โดนอยู่นะ โอ้จาน จานเอ้ย จาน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  จานอาจารย์ ชนะเรื่อยๆเลยหรือเปล่า เฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมลูกนี้คือเอ้าไอ้จานเอ้ย โอ้ มันไอลังกามันฟาดและแต่มันอะไรอ่ะจาน จาน อาจารย์ จานเอ้ย ผมว่านะไล่จานออกดีกว่าเนี่ย ไล่ผู้พัฒนาเกมออกเอ้ย เอ้ยฝั่งเขาก็รู้สึกว่าไม่แฟร์ ผมเนี่ยแหละเอ้า อีปูมาไว้ทำไม เอาใจฟาดเลยฟาดลงพื้นเลย แล้วจังหวะนี้ฟาดไป ฟาดไปแล้วบล็อกเลยเอ้า อ้าว อ้าวอย่างนี้ อะไรเหรอ อะไรอะ อะไรอะ อาจารย์ สี่สองถอยหลังดีกว่า เฮ้ยไอ้โอ้ ตีลังกาเร็วเกินไป ไม่อ้ายตีฟาด ฟาด ฟาด ฟาดเอ้า โอ้ เสมอหนึ่งเมตร เสมอเสมอ เสมอโอ้โหจาน จานเนี่ยโอ้โห จานเอ้ย พรสวรรค์ไม่ค่อยมีเลยจาน พรสวรรค์ไม่มีนะ ไม่มีพรสวรรค์ ผมมีแต่พรแสวง โอ้โหแล้วทำไมตอนนั้นถึงหยุดดู เฮ้ยแล้วเอ้ยเอา โอ้โหกระโดดไปสูงเลยอะ เตี้ยมาก คือแบบเตี้ยมาก อ๋อ จะแพ้ในแมตช์นี้เลยเหรอ แพ้ขาดลอยเลยเหรอ อ้าวจอยจอยจอย ใจเย็นๆจอย จอยใจเย็นๆจอย จอยคุณใจเย็นๆนะคุณใจเย็นๆอาจารย์ เฮ้ยเอ้ยได้อยู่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  ได้อยู่ แหมไม่แพ้หรอก จะไม่ให้แพ้เด็ดขาดเอ้ยอืออือ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหน้อง ตรงนี้แล้วมันแบบต่ำเกินยังไงก็บล็อกไม่ได้ ฟาดเลยโอ้โหมันเสมอสี่สี่ พลาดลูกเดียวบล็อกแล้วแต่มันบล็อกไม่ได้ บล็อกไม่ดีพอ เพิ่มได้แค่นี้แล้วส่วนอื่นก็เพิ่มไม่ได้ ความทนทานไม่ต้องเพิ่มหรอก ความเร็วเพิ่มก็ได้นะ อ่ะ เออ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เพิ่ม สามพันกว่าเลยเหรอ กดวิชา ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วกดวิชา กดวิชา การแข่งขันตอนนี้ อ่าฮะอยู่อันดับที่หนึ่งนะอ่าฮะ ฮ่าฮ่าอยู่อันดับที่หนึ่งนะฮ่าฮ่า อยู่อันดับที่หนึ่งฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าอยู่อันดับที่หนึ่งฮ่าฮ่าอู้เหลือสิบเอ็ด มันยากอะพี่น้องมันยากแล้วมันยากแล้วพี่น้อง โอ้ย ลงครั้งแรกได้ดื้อพี่น้อง ครั้งแรกอะเนี่ยครั้งแรกอะเนี่ยเอาจริงสิ จริงๆสิ เอาจริงๆสิพี่บ่าว เอ้ยเอาเสิร์ฟเสิร์ฟสูงสูงไปสิพี่บ่าว เล่นดิเป็นพี่บ่าวเก่งเป็นเล่นเก่งนะพี่บ่าว เล่นเป็นเล่นเก่ง โอเคห้าศูนย์ อืมนี่ไงต่ำๆก็ต่ำเหมือนกัน หกศูนย์ อุ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็ดศูนย์แล้วนะเจ็ดศูนย์แล้วนะ ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา เออ จ้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เลยทีเดียว เจ็ดศูนย์อะไรตอนนี้นะพี่บ่าว เจ็ดศูนย์เลยเหรอ เจ็ดศูนย์เลยนะครับพี่บ่าว เจ็ดศูนย์กันเลยทีเดียว อือการเตะสิบสองเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออมาดีนี่พี่บ่าวมาดีนี่ มาดีอยู่นะเนี่ยยอดลูกวิลินเนี่ย อ่ะโอเคไม่เป็นไร มาปุ๊บเปิดปั๊บ แล้วจังหวะนี้ก็ป้าฟาดลงไป ฟาดลงไปแล้ว ยัดยอดหน่อยยัดยอดหน่อยแล้วโอ้โหมันโมงอะไรอ่ะ มันอยู่ไม่ได้อ่ะ โอ้โหนี่แรงแรง แรงแรงหลังคาพังนะ หลังคาพัง หลังคาพัง หลังคาพังเอ๊ สี่สามประวัติแพ้ต่อเนื่อง โอ้โห นี่ครับคือประวัติของนักตะกร้อทีมชาติไทย นี่ครับประวัติของ ตะกร้อทีมชาติไทยนะครับ เขาคืออันดับหนึ่งของตะกร้อเซลล์ตะกร้อในเกมนะครับไม่ใช่ในชีวิตจริงนะในเกมนะครับในเกม มาดูกันนะครับ ไปครับ เฮ้ยเอาจะโอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด ซึม ซึมมาซึมบะ ซึมบะ มันจะโกงเกินไป เอาจะเอา มันเตะเบามากเลยอะสงสัยต้องมาแบบ ฝึกเตะบ่อยๆนะเนี่ย ฝึกเตะบ่อยๆนะเนี่ย แบบนี้ก็สวยสิเนี่ย โอ้โห มาแบบนี้ยังไงก็สวย อืม พอๆกันอาจารย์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  อืมเขาเขาพอไปในกลุ่มนะ เอานี่ไปในวง ก็วง แล้วก็ไอ้ประวัติแพ้ประวัติแพ้จะไม่มีอีกแล้ว ครับจะไอ้เจ้า ประวัติแพ้จะไม่มีอีกแล้ว ประวัติแพ้จะไม่มีอีกแล้วครับพี่น้อง ประวัติแพ้จะไม่มีอีกแล้วนะ ประวัติแพ้ไม่มีอีกแล้ว มีแต่ประวัติชนะพี่น้องมีแต่ประวัติชนะ ไปเซิร์ฟสวย เซิร์ฟเอา เอา เฮ้ยเฮ้ยอายาโอ้โหมันไขว้เกินไป มันไขว้เกินไป มันไขว้อะ ไขว้หนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่ง เปิดเลย เลยแล้วบล็อกเลยบล็อกเลยเอา เอา เอา เอาแล้วเอางงมัน อืม อืม เปิดเองโดนเอง ตึงดึงตังดึงตังตังดึงตังดึงตัง อืม เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งครับเก้าหนึ่ง อืมมันจะอ๋อมันเงินไปวะ หกเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ห้าก็พอ ไปอัพความเร็วอีก นี่ประมาณนี้เลย ดุดันไม่เกรงใจใครอีกหมัดเดียว มาดูนะครับว่าผมจะอยู่ในอันดับที่อะไร อืม อืมเจอแล้วเราที่หนึ่งพัน คะแนนเขามีกันห้าพัน ดูคะแนนของฝั่งนี้ สามหมื่น หนึ่งหมื่น ชนะหกสิบเก้าชนะหกสิบเก้าเขาชนะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อืมโนโนหนึ่งพัน โนหนึ่งพัน คือ จัด จัด บอลลีกสามผมอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่ง อีกมาเดียวครับอีกมาเดียวผมบอกให้แมตช์นี้ผมจะคว้าชนะแล้วคว้า ชนะให้กับประเทศที่ผมรักให้ได้ มาครับเปิดไปโอ้ลูกนี้ก็สวยเยอะ อัพความแรงความเร็วมันนี่มันก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่ ได้อยู่ หุยปั๊บ หุยปั๊บ จึ๊บปั๊บ จึ๊บปั๊บเอ้า อุ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย อุ้ยปั๊ม เอาเจ้าอุ้ยอุ้ยเจ้าเจ้าเจ้า เจ้า จัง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  จังจังอย่าเตะมาตรงนี้ เอออย่าเตะมาตรงนี้เจ้า มันติดเน็ต มันติดเน็ตไปนิดหนึ่งนะเออ เออ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ พอสวรรค์สักหนึ่งขีดไม่ได้วัง โอ้เสียเงินเป็นหมื่น สิบสามเสียเงินเป็นหมื่นเลยนะนี่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เออสิบแปดเสียเงิน หน่วยสิบร้อยพัน หมื่น โอ้โห สักหมื่น โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ